รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไฟ อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี เสียงนกขับขาน หวานปานดนตรีขับกล่อมชีวิตให้ชื่นใจ รุ่งอรุณเริ่มแล้วชีวิตใหม่ อุ่นเอ่ยอุ่นไอรักและหวังดี ซึ้งใจจดจำน้ำมิตรไมตรีไม่มีพรมแดนขีดขั้นแบ่งคน ปรารถนา ถึงวันสดใสในสากล สิ้นการเบียดเบียนเหยียดฉันแบ่งชนทุกคนต่างมีศักดิ์ศรี รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไป อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี ศรัทธาร่วมกันสรรสร้างความดีประกาศศักดิ์ศรีคุณค่าแห่งคน ปรารถนา ถึงวันสดใสในสากล สิ้นการเบียดเบียนเหยียดฉั แบ่งชนทุกคนต่างมีศักดิ์ศรี รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไฟ อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี ศรัทธาร่วมกันสรรสร้างความดีประกาศศักดิ์ศรีคุณค่าแห่งคน สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้วันอาทิตย์ก็เป็นวันที่สองที่จะได้มาพบกันกับ พี่น้องทางบ้านนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ปฏิบัติงานนปชทั้งหลายเพราะว่า เสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยนะคะเป็นการคุยกัน ในเรื่องของยุทธศาสตร์ในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงนะคะ ก่อนที่วันนี้จะเข้าสู่เรื่องของการประเมินบุคลากร ในองค์กรของประชาชน ดังนั้นอยากจะทบทวนยุทธศาสตร์ที่ได้พูดเมื่อวานนิดหน่อยนะคะ ประการแรกเลยก็คือยุทธศาสตร์สองขานั้นในสถานการณ์นี้เราเน้น ขาในรัฐสภาก็จริงแต่ขาฝ่ายประชาชนนั้นไม่สามารถจะถูกตัดออก หรือว่าถูกทำให้ง่อยเปลี้ยเสียขาไปได้ เพราะว่าการเดินที่แท้จริงต้องเดินสองขาและขาในรัฐสภาก็อาจจะ ล้มคว่ำขมำหงายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ นะฮะรวมทั้งอาจจะมีขาอื่นมาเตะขาในรัฐสภา ไปเลยก็ได้นะคะเพราะนั้นขาของฝ่ายประชาชนจึงเป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศที่การเมืองการปกครอง ยังไม่เกิดระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงเพราะโครงสร้างการเมืองการปกครองของเรายังเป็นระบอบอมาตยาธิปไตย นะคะ ในส่วนสองแขนนั้นเราเน้นให้เน้นที่แขนซ้ายแขนขวาคือแขนของรากหญ้า และ มวลชนพื้นฐานแขนซ้ายจะเป็นชนชั้นกลางและชนชั้นสูงรวมทั้งกลุ่มพ่อค้าในทุนนะฮะคนที่เป็นเสรีนิยมทั้งหลายนะคะคนที่มีแนวคิดเสรีนิยมทั้งหลายล้วนเป็นคนที่เราสามารถขยายงานได้มากเพราะฉะนั้นแขนซ้าย นะฮะชนชั้นกลางจึงเป็นเรื่องที่เน้นในยุทธศาสตร์ในเมื่อเราประสบชัยชนะมาแล้วระดับหนึ่งในการเลือกตั้งนะคะ ส่วนนะคะ ห้าเขตยุทธศาสตร์ซึ่งเมื่อวานที่เราได้พูดไป อ่าก่อนจะมาถึงตรงนี้ก็ดิฉันก็จะพูดนิดนึงนะฮะในห้าเขตยุทธศาสตร์นี้ก็คือว่า เราได้เปลี่ยนสถานการณ์จากการถอยในการถูกปราบปราม มาเป็นการรับสถานการณ์ให้ได้ และก็แปร ทำให้สร้างปัจจัยแห่งชัยชนะเพิ่มขึ้นจนอยู่ในขั้นรุกที่เราสามารถเอาชัยชนะ ในการเลือกตั้งได้แต่เราต้องการรักษา สภาพการรุกต่อไปเพราะฉะนั้นเราจึงต้องพูดเรื่องการปรับยุทธศาสตร์การให้น้ำหนักในยามที่เรารุกมาแล้วได้รับชัยชนะในขั้นตอนที่หนึ่ง ในขั้นตอนแรกคือ ชัยชนะจากการเลือกตั้งแต่เพื่อรักษาชัยชนะและสะสมปัจจัยแห่งชัยชนะเราจึงต้องปรับยุทธศาสตร์ให้มีน้ำหนัก ที่สอดคล้องกับความเป็นจริงนะคะ เรามาพูดถึงในเรื่องของห้าเขตยุทธศาสตร์ห้าเขตยุทธศาสตร์นี้นะคะที่เราพูดเพิ่มจากเมื่อวานนี้อีกนิดหน่อยก็คือว่า ในห้าเขตยุทธศาสตร์นี้เราจะมาเน้นในเมืองในกทม นะคะในสังคมอินเทอร์เน็ตโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในโลกไซเบอร์และในต่างประเทศนะคะ และตรงห้าเขตยุทธศาสตร์นี้ก็ทำเพื่อสอดคล้องกับ แขนซ้ายนั่นก็คือเราต้องการคนในกลุ่มชนชั้นบนนะชนชั้นกลางเพื่อมาสนับสนุนเราให้มากขึ้นในเรื่องแขนซ้ายสองแขนนะฮะสองขาสองแขนและห้าเขตเพราะฉะนั้นดิฉันอยากจะเรียนว่า ในโลกไซเบอร์จึงเป็นเรื่องสำคัญนะฮะรวมทั้งในเขตกทม และในเขตที่ฝ่ายประชาชนพ่ายแพ้การเลือกตั้งก็จำเป็นที่จะต้องมาจัดแผนงานยุทธศาสตร์เพื่อที่จะทำให้ ได้ ยกระดับ มีจำนวนผู้สนับสนุนมากขึ้นและ องค์ความรู้นะฮะคุณภาพมากขึ้นด้วยในโลกไซเบอร์จึงเป็นโลกที่ขณะนี้คนเสื้อแดงต้องเข้าไปใช้พื้นที่มากเดนต้องยอมรับว่าตัวเดนเองในอดีตเนี่ยที่ผ่านมาก็ไม่ได้ ค่อนข้างให้ความสำคัญกับแขนขวาคือคนรากหญ้าให้ความสำคัญกับเขตชนบทเป็นจุดหลัก แต่มาถึงตอนนี้เมื่อเราได้รับชัยชนะไปแล้วระดับหนึ่งรวมทั้งดิฉันเองก็ต้องการจะขอบพระคุณคนในสังคมไซเบอร์จำนวนหนึ่งที่หนุนช่วย นะฮะในยามที่ มีปัญหา ในเรื่องของแกนนำที่มี เรื่องราวที่ที่ ไม่ไม่ดีไม่งามและมีคนในสังคมไซเบอร์เนี่ย ช่วยให้กำลังใจดิฉันจึงปรารถนาที่จะตอบแทนคนเหล่านั้นจึงเปิด Facebook และแฟนเพจก็พบว่ามีคนสมัครเข้ามาเป็นเพื่อนเนี่ย คือเรียกว่าทุกทุกห้านาทีนะคะยังคัดไม่ทันก็ยังเป็นห่วงว่าถ้า Facebook ถ้าครบ ห้าพัน หรือดูเหมือนเขาจะมีไว้แค่ ห้าพัน คนเนี่ย แล้วคนหลังๆเนี่ยจับไม่ได้ก็ต้องขอให้มาอยู่เป็นแฟนเพจเพราะว่าเราจะยกระดับแฟนเพจกับ Facebook ให้มี เพื่อนที่มีข้อมูลใกล้เคียงกันเลยนะคะข้อมูลใกล้เคียงกันเลยนะคะดิฉันก็จะ ใน Facebook เป็นอย่างไรแฟนเพจก็จะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจึงบอกเอาไว้ล่วงหน้านี่คือการที่เราและเราขณะนี้เราก็มีเว็บไซต์ของนปช อยู่นะคะแต่เราต้องยกระดับให้ดีกว่านี้ และรวมทั้งการที่เราจะสื่อสารกับแกนนำต่างๆด้วย การส่งข้อมูลผ่านอีเมล address แม้กระทั่งในหมู่บ้านคนเสื้อแดงศูนย์ประสานงานหมู่บ้านขณะนี้ก็ จะต้องส่งข้อมูลข่าวสารด้วยอีเมล address รวมทั้งขณะนี้แม้กระทั่งการทำบัตรเราก็อาจจะส่งด้วยซีดีหรือว่า ส่งมาเป็นเป็นดิจิตอลทางอีเมลนะฮะเพราะนั้นนี่คือการยกระดับในยุทธศาสตร์ในสถานการณ์ใหม่เพราะนั้นจึงฝากพี่น้องเอาไว้ว่า เราต้องมาเน้น โลกไซเบอร์ เพราะว่าในสังคมที่เจริญแล้วเนี่ย การต่อสู้ของประชาชนต้องขยับมาใช้โลกไซเบอร์เป็นด้านหลัก แต่บ้านเรานั้น นะฮะเรายอมรับอยู่ว่าวิทยุชุมชน รวมทั้งทีวีคนเสื้อแดงยังเป็นด้านหลักใน ในอดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันแต่นับวันโลกไซเบอร์จะมีความสำคัญมากขึ้นเพราะว่า เราต้องการชนชั้นกลางและคนชั้นบนเนี่ยซึ่งใช้โลกไซเบอร์ในการสื่อสารที่อื่นเนี่ยเขาใช้โลกไซเบอร์เป็นด้านหลักเพราะว่าสังคมเขาเนี่ย มวลชนเป็นคนชั้นกลางแต่ว่าของเรามวลชนยังเป็นคนชั้นล่าง ยังไม่สามารถที่จะใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยได้ นะฮะแต่ว่าขณะนี้อย่างที่เราบอกเราเราต้องการมวลชนชนชั้นกลางเราต้องการแขนซ้ายให้แข็งแรงมาสนับสนุนแขนขวา เพราะฉะนั้นเราต้องขยับมาที่โลกไซเบอร์และสังคมต่างประเทศด้วยเพราะนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องสื่อสารเพราะนั้นก็จะฝากแสดงความยินดีว่า ในประเทศต่างๆขณะนี้ก็พยายามสื่อสารอย่างเมื่อวานนี้นะคะดิฉันก็ต้อง เมื่อเมื่อเมื่อวันศุกร์ค่ะขอโทษนะคะเมื่อวันศุกร์นี้ดิฉันก็ได้พบกับตัวแทนประเทศต่างๆเนี่ยเป็นจำนวนมากทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นก็ จำเป็นที่จะต้อง อ่าแจ้งมาอย่างพี่น้องว่า ในขณะนี้เนี่ย นะคะเราเราก็ได้ สื่อสารกันกับ สังคม นะคะสังคม โลกเนี่ยมากขึ้นนะคะสังคมโลกมากขึ้นเพราะว่า พอเราได้รับชัยชนะในระดับหนึ่ง สังคมโลกก็ปรารถนาที่จะสัมพันธ์กับเรานะคะ ขอให้ ก่อนที่จะไปถึงสไลด์เดี๋ยวดิฉันก็ขอ แจ้งนิดหน่อยนะฮะว่าเมื่อเราพูดถึงเรื่องยุทธศาสตร์ไปแล้วนะฮะ ในวันนี้เราต้องการสร้างความเข้มแข็งให้ฝ่าย ให้ขา ขาขาที่เป็นขาประชาชน ในขาประชาชนนี้นะฮะดิฉันอยากจะเรียนว่า นะฮะเราต้องสร้างแกนนำใหม่ เราต้องเพิ่มภาระหน้าที่ใหม่เราต้องยกระดับ และปรับโครงสร้างการนำ ซึ่งเราควรจะต้องให้มาจากประชาชนนั่นก็คือจากล่างสู่บนเพราะว่า ในเมื่อ คนในองค์กรจะเข้าสู่ ขาขวาคือขาคือขาข้างที่เข้าสู่รัฐสภาเป็นด้านหลักนะฮะความจริงขารัฐสภาเป็นขาซ้ายนะฮะ รัฐสภาเป็นขาซ้ายเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องเพาะแกนนำใหม่ๆกันขึ้นมา และเราจำเป็นที่จะต้องประเมินบุคลากรในองค์กรของประชาชนเพราะว่าในการเพาะแกนนำนั้น นะฮะประชาชนก็ต้องศึกษาเพื่อตรวจสอบแกนนำกันเองก็ต้องศึกษาเพื่อตรวจสอบว่า ในกลุ่มในองค์กรของตนนั้น มีบุคลากรประเทศประเภทใดนะฮะและดิฉันอยากจะเรียนว่าที่ดิฉันจะพูดต่อไปนี้เนี่ย พัฒนามาจาก นะฮะ การประเมินบุคลากร ของ ทุนนิยม ของภาคทุนแต่ดิฉันถือว่าเราสามารถเอามาปรับนะฮะโดยตั้งแกนใหม่ แกนของเขา มาเลยค่ะสไลด์ที่หนึ่ง เพราะพอดีที่หน้าจออันนี้นี่หายไปละข้อมูลนะฮะ อ่าที่ท่าน ผู้ชมได้เห็น ในภาพนี้คือถ้าเป็นองค์กร ทุนนิยม แกนตั้งเนี่ยแกน Y แกนตั้งเนี่ยเขาจะเรียกว่าความจงรักภักดีขององค์กร แต่ที่ท่านจะเปลี่ยนมาเป็นความจงรักภักดีกับประชาชนหรือใช้อุดมการณ์ที่เป็นไปเพื่อส่วนรวมเป็นด้านหลักนะฮะส่วนแกนนอนนะฮะก็คือแกน X นี่ก็คือขีดความสามารถ นะฮะในองค์กรของทุนนิยมเขาถือความจงรักภักดีขององค์กรความซื่อสัตย์ กับขีดความสามารถเป็นด้านหลักนะฮะเพราะฉะนั้นดิฉันก็ปรับมาก็คือสูงสุดนะฮะก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นด้านซ้ายแปลว่าขีดความสามารถเป็นด้านลบคือห้าสิบเนี่ย ห้าสิบเนี่ยก็คือหมายถึงว่าอยู่อยู่ตรงกลางคือศูนย์เลยนะฮะคือศูนย์เลยนะฮะแต่จริงๆแล้วก็คือ มันเป็นบวกกับเป็นลบนะฮะน่าจะเป็นบวกกับเป็นลบมากกว่าแต่อันนี้เรามองแค่ศูนย์นะฮะ ต่อไปค่ะสไลด์ต่อไป เราลองดูที่สไลด์นี้นะคะ ก็คือว่า สมมุติว่ามีจุด ยกตัวอย่างเช่นเราจะได้แบ่งคนเป็นเป็นสี่ส่วน ถ้าหากด้านขวา ขีดความสามารถ เราดูด้านที่เขียนว่า A บวกก็คือว่า ด้านขวามือของท่านผู้ชมทางบ้าน นะคะ ด้านขวามือของท่านผู้ชมทางบ้านขีดแกนนอนคือขีดความสามารถขีดบนก็คือขีดอุดมการณ์นะฮะหรือความจงรักภักดีต่อประชาชนเพราะนี่เราพูดในองค์กรประชาชนนะฮะ สูงสุดคือเต็มร้อยฝั่งขวา ก็เป็นฝั่งในอุดมคติหมายความว่าอะไร เช่นยกตัวอย่างเช่นตรงจุดกอหรือจุดขวาสุดสูงสุดของมุมสี่เหลี่ยมนั้น นั่นก็คืออุดมการณ์เต็มร้อยของประชาชนและความสามารถเต็มร้อย จุดกอนั่นถ้าสมมุติว่าอุดมการณ์ก็น่าจะสัก เก้าสิบแปด และตีลงมาข้างล่างนะฮะตีลงมาข้างล่างก็อาจจะสัก ความสามารถอาจจะสักเก้าสิบในยกตัวอย่างนะ ถ้าความสามารถเก้าสิบแล้วอุดมการณ์สูงนี่หมายถึงคนที่อยู่ในตำแหน่งก คือเป็นคนที่มีความสามารถ นะฮะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือสูงมากนะฮะแล้วก็ในส่วนของอุดมการณ์เพื่อส่วนรวมก็เกือบเต็มร้อยเราไม่จำเป็นต้องหาร้อยหรอกคือคนก็มีส่วนตัวอยู่ในส่วนรวมนะฮะ จุดกอนี่ก็ต้องถือว่าเป็นคน ระดับระดับ A บวกบวกบวกหลายบวกแต่ในสี่เหลี่ยมตรงนั้นก็ถือว่าอาจจะถือเป็น A บวกได้ก็คือว่า คนที่มีขีดความสามารถนะฮะตั้งแต่ปานกลางนะฮะคือสอบผ่านห้าสิบขึ้นไปจนถึงร้อยและอุดมการณ์จากห้าสิบไปจนถึงร้อยก็คืออยู่ฝั่งขวามือที่มีกออยู่ที่เขียนคำว่า A บวกนั่นน่ะ ก็น่าจะเป็น บุคลากรในอุดมคติ นะฮะ ความหมายก็คือว่าบุคลากรในอุดมคติของประชาชน ควรจะมีด้านหลักคือจุดยืนอุดมการณ์เพื่อส่วนรวมและมีขีดความสามารถแต่ขีดความสามารถนี่เราปรับได้เราหันมาดูฝั่งซ้าย ที่มีคอตัวสีแดง หรือว่ามี B บวก C ยกตัวอย่างตรงคอ คอตรงจุดนั้นเนี่ยหมายความว่าอะไรถ้าตีไปยังอุดมการณ์เนี่ยเขาน่าจะสัก อยู่ในประมาณสักเจ็ดสิบ เจ็ดสิบนะฮะขีดความสามารถก็อาจจะตรงนั้นก็มาอาจจะสัก อ่าสามสิบนะฮะคอ นี่แปลว่ากอถ้าเปรียบเทียบระหว่างกอกับคอ กอก็เป็นคนในอุดมคติมากกว่าแต่ไม่ได้หมายความว่า คนเนี่ยที่อยู่ในสี่เหลี่ยมอันนี้เราเรียกว่าจัดอยู่ในเกรด B หรือเกรด C นะคือสอบผ่าน หรือหรือระหว่างกอกับคอเนี่ยนะฮะ คอเนี่ยยกระดับได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ซีก ซีกบน ที่มีอุดมการณ์ตั้งแต่ห้าสิบหรือครึ่งขึ้นไปหมายความว่าอย่างน้อยต้องเห็นแก่ส่วนรวมอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง อีกส่วนตัวครึ่งหนึ่งก็ยังยังดี นะฮะพวกนี้จะอยู่ในคนด้านบนล้วนเป็นคนที่องค์กรประชาชนสามารถที่จะ ยกระดับนะฮะฝั่งซ้ายนี่คือยกระดับความรู้ของเขา เพื่อให้ กระเถิบไปอยู่ฝั่งขวาคือในคอไปอยู่กับในกอได้ นะฮะหรือเกรด B บวก C ก็กลายเป็น A บวก A บวก สาม A A A Triple A อะไรพวกนี้ได้คือคอก็กลายเป็นกอได้นะฮะนี่ยกตัวอย่าง นั่นหมายความว่าอุดมการณ์ต้องเป็นด้านหลักความสามารถเรายกระดับได้ ลงมาดูข้างล่าง นะฮะ ลงมาดูดูในในในส่วนข้างล่าง ในส่วนข้างล่างเนี่ย เราจะเห็นว่า ขีดขีดความสามารถเนี่ยในงอเอายกตัวอย่างดูในงอ ดูในงอนะคะในงอเนี่ยถ้าเปรียบเทียบนะคะก็คือ อุดมการณ์เพื่อส่วนรวมนี่ต้องบอกว่าต่ำกว่าครึ่ง คือส่วนตัวนั้นสูงกว่าส่วนรวม ลงมาอุดมการณ์เพื่อส่วนรวมอาจจะเหลือสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนตัว นะฮะ แล้วขีดความสามารถแต่ก็ยังมีขีดความสามารถอยู่ในระดับที่ ที่ เกินกว่าครึ่ง ก็คือเป็นคนที่อาจจะมีส่วนใหญ่ก็ถ้าถ้าอยู่ในช่วงนี้มักจะเป็นกลุ่มปัญญาชน ก็คืออยู่ในท่อนล่างที่ขีดความสามารถเกินห้าสิบ แต่พูดตรงๆว่าส่วนรวมเนี่ยให้ยี่สิบส่วนตัวให้แปดสิบ คนในส่วนนี้มักจะเป็นกลุ่มปัญญาชนคือมีขีดความสามารถอาจจะสูง แต่พูดตรงๆว่าส่วนรวมน้อยหน่อยส่วนตัวมากหน่อย แล้วถ้ามองมายังฝั่งซ้าย เราไม่ได้เขียนนะฮะในงออาจจะเป็นในอะไรก็ได้หรือเป็น เป็นขอหรือเป็นเป็น เป็นขอหรือเป็นฮอนกฮูกอ้าว เป็นฮอนกฮูกก็ได้ ฝั่งซ้ายล่างของท่านผู้ชมที่บ้าน ขีดความสามารถก็ ก็ต่ำ อุดมการณ์ก็ต่ำ ตัวนี้เขาไม่ได้ เขียนเอาไว้มองในกราฟเนี่ยมองไม่เห็น นะฮะน่าว่าน่าน่าว่าจะตกจาก ตกจากภาพนะฮะคนตีช่องเนี่ยคงอยู่ข้างล่าง คืออะไรก็คือว่า เป็นคนละด้านเลย ส่วนตัวสูง ฮอนกฮูกที่เห็นอยู่ข้างล่างที่มองไม่เห็นเนี่ยนะฮะตามเส้นเนี่ย ส่วนตัวสูง แล้วขีดความสามารถก็ต่ำถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย เรียนได้เลยว่า ในองค์กรนี่ก็ลำบากนะคะ ลำบาก ลำบาก เพราะนั้นเริ่มต้นก็คือเราต้องดูว่าส่วนตัวส่วนรวมเขาเป็นอย่างไร ส่วนตัวส่วนรวมเขาเป็นอย่างไรดีที่สุดเนี่ยก็คือคนที่มีทั้งอุดมการณ์สูงมีขีดความสามารถสูงนะฮะคือฝั่งขวาคือกลุ่มกกไก่ และกลุ่ม A ดีรองลงมา ก็คือกลุ่มคอควายที่เขียนเป็น B และ C นะฮะ B และ C ก็คือ เขามีอุดมการณ์ ยังอยู่ในระดับที่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ขีดความสามารถอาจจะด้อย นะคะ อันนี้เนี่ยนะคะจะได้แก่หมู่มวลชนพื้นฐานจำนวนหนึ่ง เกือบทั้งหมด นะคะขณะนี้คนเสื้อแดงและแกนนำของเราจำนวนมากโดยเฉพาะมวลชนนะคะ ก็คือจะอยู่ในส่วนนี้เป็นแบบคอควายเป็นแบบ B บวก C ก็คืออุดมการณ์สูง ทำทุกอย่างเพื่อส่วนรวมทั้งหมดอุทิศชีวิตให้ทั้งหมดเลย แต่ว่าขีดความสามารถอาจจะต่ำ เวลาเราจัดประชุมหรือจัดทำงานอย่างอื่นก็จะบอกว่าโอ๊ยไม่เอาหรอกแต่ถ้ามาชุมนุมเมื่อไหร่มาทันที เพราะฉะนั้น ในกลุ่มคอควายกลุ่ม B บวก C คืออยู่ในครึ่งบนด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมเนี่ย นี่จะเป็นคนส่วนใหญ่ของคนเสื้อแดง นะฮะแล้วฝั่งขวา ที่มีทั้งอุดมการณ์และมีขีดความสามารถสูงเนี่ย ก็มีอยู่จำนวนหนึ่ง อันนี้มันจะเกิดกับกลุ่มปัญญาชนที่ ทิ้งจุดยืนของคนชั้นกลางมาอยู่ที่จุดยืนของ รากหญ้า และตัวเองก็มีขีดความสามารถสูง ซึ่งในจำนวนนี้มีไม่ใช่น้อยอาจจะไม่ใช่แกนนำเลยก็ได้ เขาจะทำงานบ้างเบื้องหลังเงียบๆ แต่ว่าถ้าหากว่าในองค์กรใดสามารถได้คน นะฮะกลุ่มในกกลุ่ม A บวกเนี่ยเข้ามาอยู่ในองค์กร องค์กรนั้นก็จะพุ่ง เรียกว่าทะลุฟ้าไปเลย นะฮะแล้วนำพากลุ่มคนในกลุ่มคอ คือถ้าเราสามารถทำให้ขบวนการเนี่ยอยู่ใน ส่วนบนมากที่สุดนั่นก็คือ เป็นคนที่มีอุดมการณ์จากมวลชนที่ต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ส่วนตนมาเป็นมวลชนที่ต่อสู้เพื่อส่วนรวมได้ทั้งหมด ก็คือนำพาคนเสื้อแดงทั้งหลายขึ้นไปอยู่ เป็นมวลชนที่มีอุดมการณ์ทั้งหมด นี่คือสุดยอดเราต้องจบกันครึ่งแรกก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ค่ะ